ขออีกเรื่องนะบอกเหมือนบอกในท้ายรายการว่า
ใบ
ดาราคนหนึ่งฮุบบริษัทอะไรสักอย่าง
แหมนี่นึกว่าจะไม่นึกว่าจะลืมไปแล้ว มันมีกระแสข่าวมาแบบนั้นก็รอดูกันเองแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
อ่าฮะ
แต่ว่าพี่เชื่อว่าเรื่องเนี้ย เร็วๆเนี้ยมันคงจะถูกเปิดออกมาแน่ๆเพราะว่า มีคนเนี่ยส่งข้อมูลมาให้พี่พอสมควร แล้วก็ ส่งไทม์ไลน์ต่างๆมาให้พี่แล้ว แต่พี่ยังไม่สามารถพูดได้ ขออนุญาตคุยกับอีกฝั่งหนึ่งก่อน ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงเพราะยังไม่ได้คุยกับอีกฝั่งหนึ่งเลยที่ถูกกล่าวหา เดี๋ยวขอคุยก่อนนะฮะเพราะว่าพี่ว่าพี่ก็น่าจะคุยกับคนคนนี้ได้ แต่เดี๋ยวขอคุยก่อน
ดาราเบอร์ใหญ่ไหมฮะ spoil ได้ไหมพี่หนุ่ม
สำหรับพี่พี่ว่าก็ได้ยินก็ตกใจอ่ะ
ได้ยินชื่อก็คือรู้จัก
รู้จัก
ก็ต้องรู้จักอ่ะ
ชายหญิงค่ะพี่หนุ่มไม่ได้
อ๋อไม่ได้
แต่เรื่องนี้เหมือนกันก็คือเปิดมาก็คือตกใจเหมือนกันแน่นอน
ตกใจแน่ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวต้อง พี่ฟังข้อมูลจากมุมหนึ่งแล้ว นะแต่มันจะมีบางประเด็นมันยังขี่กันอยู่นิดนึง เดี๋ยวขอคุยกับอีกฝั่งหนึ่งก่อนว่าอีกฝั่งหนึ่งเขามีเหตุผลอะไรหรือด้วยสาเหตุอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่ทราบเสียหายเยอะไหมพี่หนุ่ม
ก็ถ้าผู้เสียหายเขายืนว่าก็เป็นร้อยอ่ะ